สื่อธรรมะพ่อครู ตอน พระอรหันต์ในเรื่องใช้เงิน 19 มิถุนายน 2560 ปฐมอโศก
นอกจากพามาจนแล้วรู้จักพอ น้อยก็พอ อย่างชาวอโศกเราไม่ต้องสะสม ไม่สะสมนี่อยู่ที่ข้อที่8เนี่ยวรรณะ9ใน9ข้อเนี่ยไม่สะสมในข้อที่8อาตมาลัดไปพูดข้อโน้นก่อน พอ สันตุฏฐิสันโดษ รู้จักพอ นะจิตมันรู้จักพอจริงๆนะ มันเหมือนว่าเราเองเรากินอิ่มแล้ว โอ้กินอิ่มแล้วพอไม่กินเกินกว่านี้แล้ว อย่างนั้นจริงๆมันพอมันหยุดไม่เอาอีกพอ นะ พอละ จิตมันจะบอกจิตสันโดษตัวนี้มันเป็นจริง ไม่เอาอีกไม่ต้องการต่ออีก เพราะยิ่งผู้ใดที่แค่นี้ก็พอ อย่างพวกที่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมีเงินเท่าไหร่0 บาท พอ คนที่มีเงิน0 บาทพอ คนนั้นคืออรหันต์ แม้คุณจะเป็นคนอยู่ในนี้คนมีจิตอย่างนี้จริงๆคนนั้นคืออรหันต์ในจุดความพอเรื่องเงิน นอกนั้นคุณยังจะต้องการ ของใช้ของสอยอันนั้นนี่บ้างก็เรื่องส่วนย่อย ส่วนหลักเงินเนี่ยคุณพอ เพราะว่า เงินเราไม่ต้องเพิ่มอะไรอยู่ในนี้อยู่กับหมู่เนี่ยไม่ต้องใช้เงินเลย ถ้าจะใช้เงินก็ใช้เวลาสังคมหรือหมู่กลุ่มจะต้องเอาเงินนี้ไปใช้ก็เอาไปใช้ตาม ฐานะของเงิน มันใช้ตัวนี้เหลือก็เอามาเข้าคืนกองกลางแล้วเราก็ไม่ต้องมีเงิน
ไม่เป็นสามารถเป็นพระอรหันต์อะไรได้ก็เป็นพระอรหันต์ในเรื่องเงิน
ปรับผิดตัว
นะ คือไม่สุขไม่ทุกข์กับการจะต้องไป มีเงินมากมีเงินน้อยอย่างที่พ่อครูบอก ไม่ต้องมีเงินไม่ต้องมีเงินติดตัวเลยก็ไม่สุขไม่ทุกข์อะไร นะแต่ว่าถึงเวลาจะต้องใช้ก็เอาไปใช้เท่าที่จำเป็น ถ้า ตัวเนี้ยอาตมาถือว่า เงินเนี่ยมันเป็นตัวทำลายจิตวิญญาณเป็นตัวเสียหายเป็นตัว ทำลายศาสนาทำลายเยอะแยะมากเลย นะแล้วก็ดูเหมือนว่า คนที่อ่อนแอเนี่ยมักจะชอบมีเงินด้วยนะในหมู่กลุ่มของพวกเราเนี่ยคนที่ ฐานอ่อนๆเนี่ย นะมักจะไปชอบไปยุ่งกับเรื่องเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ฐานอ่อนๆศีลห้าอ่อนๆศีลห้าหย่อนๆเนี่ย น่าจะให้เห็นเลยว่าเงินเนี่ยพระเจ้าท่านบอกพระนนท์ว่าคืออสรพิษ เราต้องห่างไกลจากอสรพิษไว้ให้คนนี้เขาแข็งแรงเนี่ยนะเขาอยู่กับอสรพิษได้ แล้วเราก็เห็นนะพยายามทำจิตให้เห็นได้ว่าเราไม่สุขไม่ทุกข์กับเงินไม่ละโมบโลภมากกับเงินเนี่ย มันค่อยๆไต่จากโสดาสกิทา อนาคาไปหาอรหันต์ได้โอ้โหมาว่าเป็นฐานในเรื่องเงินนี่ก็ สบายไปเยอะมากเลยอย่างที่พ่อครูว่า